เรื่องต่อไปนอกจากจะผวาแล้วยังไม่มีความคืบหน้าด้วยนะครับที่เมืองคอนเป็นกรณีชายฉกรรจ์หกคนบุกเข้าไปงัดบ้านหลังหนึ่งแล้วก็ยกตู้เซฟได้ทรัพย์สินไปเป็นจำนวนมากนะครับแต่เรื่องผ่านมาสามเดือนคดีไม่คืบเลยทั้งทั้งที่กล้องสามารถบันทึกภาพนี้ไว้ได้ครับ นางปราณีอายุเจ็ดสิบสามปีผู้เสียหายเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
จะเห็น ชายฉกรรจ์หกคนนะครับ เอามาให้ทีมข่าวดูบอกว่าเกิดขึ้นวันที่สองกันยายนที่ผ่านมาหกคนนี้คือใส่ชุดปิดบังใบหน้าใช้รถกระบะสีขาวตอนเดียวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนบุกมาที่บ้านเขากลางวันแสกๆที่อำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชตอนนั้นเนี่ยคือตนกับสามีเธอบอกไม่อยู่บ้านนะก็คือไม่มีใครอยู่บ้านหกคนนี้บุกเข้ามาใช้เหล็กงัดประตูยกตู้เซฟไปด้านในมีทองคำรูปพรรณหลายรายการทั้งสร้อยคอทองคำสร้อยข้อมือทองคำทองคำแท่งรวมแล้วเนี่ยยี่สิบหกบาทแถมยังมีโฉนดที่ดินปืนอีกสองกระบอกธนบัตรที่ระลึกอีกจำนวนหนึ่ง กวาดไปหมดเลยนะครับหลบหนีลอยนวลครับ
ก็เปิดกล้องวงจรแล้วเห็นเป็นภาพ เฝ้าประตูอยู่ข้างนอกคนแต่ถึงกับเข้ามาในนี่แล้วมีรถกระบะ มีรถกระบะมาชนกระตั้งต้นไม้แตกเลยครับ เอารถรุ่นลงมารุ่นเราโตเซฟลงไป
ผู้เสียหายเล่าอีกนะคะบอกว่าเหตุการณ์อุกอาจที่เกิดขึ้นผ่านมานานกว่าสามเดือนแล้วแต่คดีไม่มีความคืบหน้าใดๆแม้ว่ากล้องวงจรปิดจะบันทึกกลุ่มคนร้ายก่อเหตุได้อย่างชัดเจนที่สำคัญตอนนี้ตนและสามีอยู่ที่บ้านซึ่งก็เป็นบ้านเกิดเหตุนะคะรู้สึกหวาดระแวงตลอดเวลากลัวความไม่ปลอดภัยจึงวอนไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งติดตามจับกุมกลุ่มคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีโดยเร็วด้านตำรวจสภ.ห้วยไทรให้ข้อมูลเพียงว่าคนร้ายมีการแต่งกายอำพรางปิดบังใบหน้าต้องใช้เวลาในการตรวจสอบเบื้องต้นก็คาดว่ากลุ่มคนร้ายที่มาก่อเหตุน่าจะเป็นคนในพื้นที่เพราะว่ารู้ความเคลื่อนไหวรู้ว่าว่านผู้เสียหายมีทรัพย์สินอะไรเก็บไว้บ้าง
อืมครับ